บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของการประกอบการงานที่ดี ในสุเราะห์อัลกะฮฟี อายะห์ที่110ซึ่งมีใจความว่า ผู้ใดหวังที่จะพบ พระผู้เป็นเจ้าของเขา ให้เขาประกอบการงานที่ดี และอย่าตั้งผู้ใดเป็นภาคี ในการเคารพภักดี ต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขาเลย ในโลกดุนยานี้ที่เราใช้ชีวิตในฐานะผู้ศรัทธา เราทุกคนหวัง ที่จะพบผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ควรที่จะประกอบคุณงามความดี ให้มากมาย และที่สำคัญ อย่าตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั่นคือการหมดโอกาส ที่จะได้พบผู้เป็นเจ้า และได้สิ่งที่ผู้เป็นเจ้านั้น รอการตอบแทนให้กับ ผู้ศรัทธาและผู้ที่ประกอบคุณงามความดีนั่นเอง เตือนฉัน EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์